โอ้ครับงวดที่เก้า
เอองวดแปดมันก็หกเจ็ดสองเอ้ยหกกันหกเก้าสองเด้งวดงวดงวดที่แปด
ครับ ครับกราบนมัสการครับปู่
เจริญพรลูกหลาน
อืมครับปู่อันครับตอนนี้ปู่ดังมากเลยครับปู่ในตอนนี้ในช่องครับปู่
เออ เออ
ครับแล้วแล้วก็ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเนี่ยทางช่องนี้รอรอปู่กันเยอะมากเลยครับงวดนี้
เออรอเยอะเลยเขารอ
ครับ
เขาลองจากปากปู่ว่ามันจะมันจะออกตัวไหนอะไรตัวไหน
ครับปู่
เออพอจะฟันตรงให้เม็ดเดียวนั่นละ
ครับครับปู่
เลขล่างอาจจะติดคู่ไปนำเด้อฝากฝังไว้ด้วยสองสองคู่
โอ้ครับปู่
ไอ้เจ๊ เฮ้ย อำเภอไหนก่อนที่โซ่ก็มา บ่แม่นที่ว่าสิทั้งล่างทั้งบนใช่หนีใช่สินเขาเบิดกัน เออไม่ใช่ว่าสมุทรปราการนะท่านอีกนึง
อ๋อครับปู่
เออดีกินบักหลาย
ครับ
เบิดเลยบ่มีเหลือใช่หนีใช่สิน
อ๋อครับ
โอ้ย ว่าจะขอเบอร์โทรปูว่าจะโทรมาขอบคุณปู
ครับ
แม่ขาวก็ให้ เออยาวต่อแต่นี่กับบุญไว้แล้ว
อืม ครับปู่
ผมจะเขียนไปว่าเห็นภาพแต่แต่ต้องเห็นภาพนั่นละ
ครับปู่
ไม่ที่ว่า เออลูกปูขอแสดงความดีใจน้ำเด้อลูกหลานใจหนีใจกินเขาหรอก
ครับ
สาธุหลายใจหัวน้อยอีหลาเนาะ
อ๋อครับ
กับ ตรงเด้อลูกหลานไอ้สองจีบสองโตอยากมาจีบสองโตนั่น
ครับปู่
แล้วมาเราติดตาม หลายสำนักหลายอาจารย์
ครับ
บอกไปจืดจักเกียร์มาทำลูก
อืมครับปู่
เออพอเข้ามาดูมาเข้ามาดูช่องเอฟมินนี่
ครับ
ดูครั้งเดียวใช้หนี้จนหมดเลยเขาว่า
โอ้ครับผมโอ้ดีใจด้วยนะครับผม
เอ๊ะแต่แดงโอ้ยพอเกิดจะได้บุญพลานี่สูงน้ำ
อืมครับ ครับปู่
เอฟมินก็จะได้ เพราะว่าเอฟมินนี่เป็นสะพานบุญเนาะ
ครับสาธุครับปู่ครับ
โอ้ยดีใจขนาดเลยพอดีใจ
อืมครับ
พอได้บอกว่าห้ามห้ามโอนเงินผ่านทางแม่ชีเด้อเลิกก่อน
อ๋อครับปู่
เออใครไม่ได้เยอะค่อยโอนเข้ามาพอบางที
ครับปู่ครับ
ไม่รับปัจจัยพอยังบอกประจำอยู่ไม่รับปัจจัยของญาติโยม
ครับ
เออบางคนก็ถูกห้าร้อยบางคนก็ถูกสองร้อย ไปใช้หนี้ใช้สินเขาก็จะเหลือเท่าไหร่ล่ะไหนจะมาเออออกไหนจะมาช่วยทำบุญให้ปู่ปู่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องการ
อืมครับ อืมครับปู่
อืม ปู่ไม่ใช่
ครับ
มันก็พอมีใช้อยู่นายกวัดเขาก็มีอยู่เงินกองไอ้เงินกองกลางของวัดอ่ะ
ครับ ครับปู่ ครับ
เออแสดงความดีใจน้ำเด้อลูกหลานเด้อวันนี้ก็ยังบ่คันได้หรอก
ครับ
แต่ว่าที่เกินเกินไปอีกประมาณสัก อีกอีกสิบกว่าวันจะไม่เรียกออก
ครับปู่ประมาณสิบกว่าวันครับ
อืมเอาวันที่เท่าไหร่ดีเนาะ
อืมครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดครับปู่
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสิ
ครับปู่
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปล่อยตัวเด็ด
โอ
ปล่อยตัวจ้ริงเลยวันที่ยี่สิบห้าปล่อยปล่อยตัวที่เด็ดๆเลย
อืมครับปู่
เออเพราะว่าผีเขาได้ ได้รับปากกับปู่แล้วว่า อีกสามสี่ห้าวัน มันบอกนะ
อ๋อ ครับปู่
เอออีกสามสามสี่ห้าวันเนี่ย
ครับ
มันจะปล่อยตัวเด็ดๆออกให้
อืมครับ
แค่ เลขสามตัวก็ แถวหนึ่ง
ครับ
สองตัวล่างสองแถว
ครับปู่
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเลขอะไรนะคอยติดตามปู่ไป
ครับครับปู่
เออเอาเอาคำที่ผีมันบอกนะ
อืม ครับ
มันบอกมายังไง เราก็เอาไปตามที่มันบอก
ครับ
อืม
อืมก็คือว่าปู่เนี่ยจะจัดงานบวงสรวงใช่ไหมครับ
นั่นแหละ ไม่ เราจะบวงสรวงสวด สวดยัดให้มันมีความแข็งแกร่ง
ครับปู่
เออ ร่างก็เป็นร่างบนก็เป็นบนรู้ที่ว่ามันมัน
อืม
เราจะสวดยัดได้
ครับ
ไม่รู้ว่า จะได้สักกี่บรรทัด
ครับปู่
เออถึงจิตวิญญาณถึงจะสามารถแข็งแกร่งได้
ครับ
เออวันนั้นอ่ะปู่จะลองสวดสวดแล้วอีกประมาณ วันนึง
ครับ
ถึงจะนั่งเอา
อืมครับ
เออนั่งเอาแต่ที่เกินเกินออกไปก็อย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งทิ้ง
ครับปู่
เออที่บอกไปมันไม่แน่เป็นหมดคราวที่แล้วมันมัน มีเรื่องเนี่ยมันมันตะแคงข้าง
ครับ
ปรากฏออกมา หกเก้าสองจริงๆ
อืมครับปู่
เอองวดนั้นน่ะ
ครับก็คือว่ามี เอฟ ซี นี่โทรมาถามว่าอันงวดที่ผ่านมาเนี่ยของปู่ถูกไหมผมก็เลยว่าถูกครับทีนี้ เอฟ ซี นะบอกซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วหกเก้าสองสามตัวเลยปู่
เออนั่นแหละ
ผมว่า เอฟ ซี ท่านนั้นนี่ต้องได้โชคลาภเยอะแน่เลยในงวดที่ผ่านมา
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แต่ลูกอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปหวังน้ำน้ำข้างหน้าเด้อปล่อยไว้ก่อน
ครับ ครับปู่
เอออย่าเพิ่งไปเออถูกหวยกับหลวงปู่แล้วทำไมไม่โอนเงินโอนทองไปห้ามเลย
ครับปู่
เออเจ้าพระคุณเอ้ยข้อนี้ยก ยกเว้นเนี่ยไกลที่สุดเลย
ครับ
เออ ยกเว้น
อืมครับ
ห้ามห้ามห้ามโอนเงินเข้ามา
ครับปู่
อืม เพราะว่า
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้จิตของพ่อเนี่ยรู้สึกจะดีขึ้นมาเทเลนิดเทเลนิดนะนะ
ครับปู่
หลังจากที่ไม่รับปัจจัยนี่ไม่บายเงินเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าเลขอย่างก็ก็เข้าอยู่เข้าตลอดอยู่
ครับปู่
เออแต่ก็งวดนี้ก็เป็นงวดที่เก้า
ปู่
เออ
อืมครับ
งวดนี้ก็งวดนี้ก็เป็นงวดที่เก้า
ครับปู่
อืม
อืมแต่ว่าอันแอดมินนี่รู้สึกว่าเลขที่ปู่ให้มาเกินเกินมาเนี่ยเหมือนมันจะถูกแล้วนะปู่งวดนี้
เออหลวงพ่อก็คิดได้อยู่นะ
<laughs> ครับ ครับรู้สึก
ฝัน เออเอ็ดมิน
<laughs> ครับ
ฝันว่าเขาเอา เอาเนื้อหมูมาให้นะ
อ๋อครับปู่
เนื้อหมูทอดมาอย่างดีเลยก็มามาใส่เอ่อใส่ใส่ถาดใส่อะไรยกมาจะเออไอ้จะเสวยนี่แหละ
อ๋อครับปู่
แต่ว่าก็ เพียงจะรับถาดถาดข้าวอะรับรับรับกับมืออยู่
ครับ
แต่แต่ยังไม่ได้กินนะ
ครับปู่
เออได้รับอยู่ปรากฏว่าเนื้อหมูที่เขาทอดอ่ะ
ครับ
หรือมันจะเกี่ยวเกี่ยวเรื่องกับเลขตัวนี้บ่หรือยังไงเดี๋ยว
อืมครับปู่
เดี๋ยวดูคำผีก่อน
ครับครับปู่
เออตัดสินใจมันมันขึ้นอยู่กับเขาว่ามันจะออกตัวไหน
ครับ
ตัวไหนที่เด่น
อืม
แล้วหลวงปู่จะให้วงกลมไม่เลยตัวไหนเด่นนะ
ครับ
เออรอ
อืม ครับ
อาจโค้งสุดท้ายอาจจะ มันก็ไม่แน่
ครับปู่
อืมโค้งสุดท้ายเนี่ย
ครับ
บอกให้ญาติโยมอดใจรอประมาณสักสามสี่วันเด้อ
ครับครับปู่
สามวันสี่วันนี้มันตรงกับวันอะไร วันที่เท่าไหร่
อืมครับยี่ ประมาณยี่สิบห้าครับ
ไม่ เออสามสี่ สามสี่วันนี่แม่มันตรงกับวัน
ครับประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่แหละครับปู่วันประมาณ วันนี้
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนาะ
ครับปู่
เออเลขเลขมงคลนี่แหละยี่สิบห้าเอา วันนั้นแหละ
ครับ ครับ
อืม จะได้เสริมบุญบารมี
ครับ อืมขอขออนุญาตถามปู่หน่อยครับปู่ อืม
อืม
ผีผีผีตัวไหนครับที่ว่าจะมาบอกมาบอกว่าให้รอปล่อยวันที่ยี่สิบห้านะครับปู่
แม่ลูกอ่อน
อ๋อผีแม่ลูกอ่อน
เออแต่ผีตัวอีกคู่อีกคู่หนึ่งยังไม่เห็นเข้า
อืมครับ
เออยังไม่เห็นมาเลยนี่โทรมาอีกแล้วนี่
ครับครับ
ลงท้ายสี่เออลงท้ายเก้าสี่แปดเลย
อืมครับ
อยากจะเงินสงสัยจะเงิน เอส ที จำเบอร์ได้อยู่
ครับ
เอส ทีแถวสมุทรปราการ
อ๋อครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ลงท้ายเก้าสี่ ห้า
อืมครับ
เนี่ยละ
อืมครับ
เออใช่สมุทรปราการ
อืม ครับครับปู่ขอขออนุญาตถามปู่หน่อยครับ
อืมตามมา
เหตุเหตุเหตุผลที่ว่าจะรอปล่อยหลังบวงสรวงเนี่ยเพื่อที่ว่าจะให้นี่แนวทางมันออกมาดีเป๊ะที่สุดใช่ไหมครับปู่
พ่อก็คิดว่าอย่างนั้นนะลูกซื้อก็ลงทุนก็ไม่เยอะนะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ ที่ว่ารอนี่ไม่ใช่อะไรได้ไม่ใช่เล่นตัว
ครับ
แต่ถ้าเราจะรอเอาเลขที่มันแน่ชัดกันกันสามตัวสองตัวนี่
ครับ ครับปู่
เออมันจะมันมันจะประหยัดต้นทุนและรายจ่ายของญาติโยม เออ
อืมครับปู่ครับ
นั่นแหละ จะ
อืม
กันเอาเลยที่จะกันกันเราให้มันได้เป๊ะๆนะ
ครับ อ๋อ ครับปู่ครับ
มันจึงจะไม่ได้ลงทุนเยอะเดี๋ยวบางคนก็มีมีตังค์
ครับ ครับ
เออเดี๋ยวร้อยสองร้อยสามร้อยเออพอจะมีอาวุธสู้ในภายภาคหน้าไม่ได้
อืม ครับปู่
นี่แหละ แต่สมมติว่ามันให้สามตัวมาตรงอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เรื่องลงทุนน้อย
ครับ
เออทั้งต้นทั้งเต็ง
อืม ครับ
นี่แหละ
ครับปู่ อืมครับ
อืม
ขออนุญาตถามปู่หน่อยครับ ที่ว่าปู่ฝันว่ามีคนเอาหมูทอดมาให้นี่ปู่ได้ฉันไหมปู่
เออใส่ถาดใส่ถาดกับข้าวมา
ครับ
แต่เลยยื่นมือออกไปรับ
ครับ
รับประทานข้าวนะก็เลยมาวางไว้ยังยังไม่ได้ฉัน
อ๋อ ครับ
เออนี่เรื่องของเรื่องมัน
ครับปู่
เนื้อทอดเนื้อทอดจะเป็นไอ้เนื้อหมูเนี่ยแหละ
อ๋อ ครับ
เออเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่โอ้น่าน่ารับประทาน
ครับปู่ อืม
อืม น่ารับประทานอยู่
ครับ ครับปู่ อันแล้วอันเลขตัวนี้ที่ปู่ให้มาตั้งแต่ต่องวดเนี่ย ปู่ได้ให้ใครเอาไปเสี่ยงหรือยังครับปู่เลขตัวนี้
ยังเลย
อ๋อ ครับ
เออยังเลยยังเลย
อืมครับครับครับอืมก็คือว่าเลขอะไรนะครับปู่
เออ อิดอิดไม่ให้ปู่สมควรพูดออกไปไหมเนี่ยเขาเขาว่าเขาจะมาขอลงลงช่องไหม ปู่ก็เลยไม่ให้
อ๋อ อ๋อครับผม
เพราะว่าลงช่องเดียวก็พอแล้วโยม
ครับปู่ครับใช่แล้วครับปู่
เออ ปู่บอกเขาไปแล้ววันนี้ไปว่าให้ไม่ได้หรอกเพราะว่าลงช่องเดียวก็ช่องเดียวไปเลย
ครับปู่
ถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูก
ครับ
มันก็จะเอาอยู่นี่แหละ เออ มันจะมาขอลงลงก็เออขอลงสักช่องหน่อยปู่
อืม <chuckles> ครับ
ก็ก็มีเท่านี้แหละปู่ก็เลยบอกว่าโอ้ยยังไม่ได้หวยเด้อ
อืมครับปู่
ตั้งแต่เออตั้งแต่ก่อนๆทำไมไม่โทรเข้ามา
ครับใช่ครับปู่
เนี่ยต้องละเออเวลาเลขมันเข้าเนี่ยทำไมถึงอยากโทรเข้ามา
ครับ
เออแต่พักหลังๆอ่ะทิ้งปู่ไปปู่ก็น้อยใจอยู่เหมือนกัน
ครับปู่
พ่อเลยว่าอย่างนี้
ครับ
อันนี้พูดพูดเรื่องจริง
ครับปู่
เออเวลาหวยมันไม่เข้านี่แทนที่จะโทรไม่กำลังใจ ไปจากนี้ก็ยังดีอันนี้ไม่มีเลยเงียบ
ครับปู่
เออพอแปดงวดเก้างวดจะมาเนี่ยเอาละวันนี้นี่
<chuckles> ครับปู่
เอออันนี้ ก็บอกไปตามตรงๆอย่างนี้แหละเอา
ครับ
บอกชื่อๆไปอย่างนี้แหละจะโกรธก็โกรธ
ครับปู่ ครับครับ
โอ้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่เห็นบัดเวลาเลขหวยมันเข้านี่แปดงวดเก้างวด ที่งวดที่เก้านี่
<chuckles> ครับ
พ่อคิดว่าต่ำแน่ลูก
ครับ
มั่นใจเลย
โอ้ครับงวดที่เก้านี่ปังเลยใช่ไหมครับปู่
คอยดูนะงวดงวดที่เก้านี่นึกว่าต้องเข้าอ่ะ
อืมครับปู่
ไม่สามตัวก็สองตัวล่าง
ครับครับปู่
เดี๋ยวนี้มั่นใจอยู่
ครับครับ
เพราะว่ามีคนเอาของมาถวายโอ้เยอะแยะ
โอ้ ครับปู่
เป็นพวกขนมนมเนยเป็นเป็นข้าวเป็นกระติกข้าวเป็นเนี่ยเขามาถวายให้ในในในนิมิตฝันนะ
อืม อ๋อครับ ครับปู่
คิดว่าต้องมาละ
อืมครับ
มีฝันเมื่อวันที่เท่าไหร่เนาะวันที่ผ่านมาสามสามวันหรือสองวัน
ครับ
มีโยมคนเหนื่อยไปเกี่ยวข้าว
ครับ
แบกมัดข้าวมาให้พ่อว่าเอาลูกปูลูกลูกสบายเม็ดข้าวหรือเอาเอาไปเพาะพันธุ์เอา
อ๋อครับ
ปู่ไม่ได้ทำนา
อ๋อครับ
เขาแบกเม็ดข้าวมาเลยมัดใหญ่เลย
อ๋อครับครับปู่
ปู่ปู่ก็รับเอาเออเออเอาก็เอาจะมันก็ไม่แน่เดี๋ยวจะแช่ไว้จะหว่านตามที่บริเวณวัดนี่แหละปู่เลยว่าอย่างนี้
ครับ ครับปู่
เม็ดข้าวนะเม็ดเม็ดข้าวเราเนี่ยแต่ไม่ไม่ไม่ใช่ข้าวสารเนอะ
อ๋อครับปู่
นี่แหละ
ครับ
คิดว่าอยู่นั่งอยู่ นั่งพิจารณาอยู่
อืมครับ
ไม่ไม่ล่างก็บนหลังวันนี้คอยคอยดู
โอ้เดี๋ยว ครับหรือว่าเลขปู่ให้มามันจะเข้าแล้วหรือเปล่าครับปู่
ก็ยังว่าที่หรือหรือจะเป็นไอ้ไอ้ไอ้ ตัวชุดนั้นเหรอ
อืมครับ
ชุดที่ให้ไปอ่ะ
ครับปู่ อืมครับแล้วแอดมินก็รู้สึกดีด้วยนะปู่ไม่ใช่เลขศูนย์สามเก้านี้มันจะเข้าแล้วหรือเปล่าปู่
เป็น ก็ยังว่าไงจี
อืมครับ
เออหลวงปู่ให้ไปมันศูนย์สามเก้าแล้ว
ครับครับ
อืม
แต่ว่าอัน
ตัด สมมติว่าเองเอง
ครับ
สมมติว่าเลยเล่นศูนย์สามเก้าไป ยิงสายตรงไปก่อนที่นี่แล้วมาตัดหกศูนย์ก็ได้เนาะ
ครับครับปู่ใช่ครับ
ตัดหกศูนย์
ครับ
ตัดเล่นเออเล่นสองตัวนี่ปะ คิดว่าแล้วนะ
ครับปู่ อืมครับ
ปู่ก็นอนดูนอน ปกติพวกผีจะจะจะเข้ามาแทรกนะ
ครับปู่
อันนี้มิดอยู่
ครับ
เดี๋ยวจะรอวัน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 นั้นก่อน เออเราค่อยว่ากันอีกทีนะ
ครับปู่
แล้วปู่มาโอ้ยปู่นั่งหรือยังปู่ โทรมาหาแม่ชีแม่ชีโทรมาบอกปู่ ก็เลยบอกแม่ชีไปว่ายังยังไม่ได้นั่งเด้อแต่คร่าวๆไปก่อน
อืมครับปู่
เออคร่าวๆที่บอกบอกงวดแรกๆ
ครับครับ อืมเอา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 อย่างนี้ดีกว่าเนาะปู่เนาะถ้า
อืม
ถ้าใครอยากอยากได้เลขอยากได้แนวทางตัวเลขนี้ให้มาดูในช่องอย่างนี้นะครับ
เออนั่นแหละเพราะว่าปู่จะไม่ให้ แม่ชีรับโทรศัพท์แล้วปู่ก็จะปิดโทรศัพท์
ครับ ครับ
ให้ดูช่องอย่างเดียว
ครับปู่
เออเพราะว่าปู่บอกแม่ชีบอกผ่านทางไอ้โทรศัพท์ไปหาญาติโยมแล้ว
ครับครับ
ให้ดูในยูทูบไปดูใน ไปดูช่องของเอ็มมินเด้อ
ครับครับปู่
เออผมก็บอกกันอยู่
ครับก็คือว่าจะให้ปู่รับสายทั้งหมดก็รับไม่ไหวนะครับผม
โอ้ยเลขสามสี่แปดนี่ไม่โทรมาตั้งผู้หญิงอยู่อ่านี่เนี่ยเนี่ยอยู่ไอ้โคราช
<chuckles> อืมครับ
พ่อก็เลยบอกว่าเออทำให้มันดีหิ้งพระนี่พ่อนั่งทายอยู่นี่ก็ก็รู้หิ้งพระไม่สมควรที่จะเอาไปไว้กลางที่เป็นนางกวักนางอะไรนั่นแหละ
ครับปู่
มันไม่ได้ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
เอาลงมาไปเอาไปนั่งแกมท่านเนี่ยได้ยังไงกันไอ้ไอ้นางกวักอ่ะ
อืมครับปู่
กุมารทองก็เหยาขึ้นไปเอาลงมาอยู่ชั้นล่าง
ครับ
มันเลยบอกเขาว่าโอ้ยปู่แม่นจังเลยทายทักตั้งแต่นู่นมาที่มีโอ้ยโทรมาบอกบ้านเรียนเป็นยังไงหนูจะมีโชคไหมโอ้โทรมา
<chuckles> ครับปู่
จนคนได้ล็อกเบอร์เลยนี่ล็อกเบอร์เลย
<chuckles> ครับครับปู่
โอ้ยไม่ไหว
ครับ
โอ้ยถามทุกซอกทุกมุมถามปลูกบ้านเป็นยังไง
ครับ
ห้องน้ำหูวางถูกไหม เออ
<chuckles> ครับ
โอ้ยสารพัด
ก็ก็ก็อย่าโทรไปรบกวนปู่มากดีกว่าเนาะปู่เนาะ บางทีปู่ก็ต้องการ
เออโอ้ยตายตาย
ปู่ต้องการพักผ่อนบำเพ็ญเพียรศีลอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
นั่นแหละอยากให้สติดีๆนั่งตอนกลางวันบ่ายตอนเที่ยงนี่พ่อจะเริ่มเข้ากุฏนั่งสมาธิ
ครับ
เอออยากให้จิตของปู่เนี่ยให้มันนิ่งแต่มันนิ่งแล้ว
อืมครับปู่ ครับ ครับ
ทุกอย่างมันก็จะดีคลายคลายตัวหมดเลย
อืมครับปู่
เออ
อืมครับ
มั่นใจอยู่ด้วยเห็นหนึ่งงวดนี้ล่าง
ครับครับปู่
มันมัน มัน มันได้เกาหัวอยู่ตลอดนะ
ครับ
มั่นใจ ว่านี้แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้มาตัวไหนเท่านั้นเอง
อืมครับพ่อ ครับครับ
อืม
อืม
ทางญาติโยมได้ฟังอยู่ในขนาดนี้ก็ให้โปรดพิจารณาเด้ออีกสามสี่วันหลวงปู่จึงจะนั่งเอา
ครับปู่
แต่ตรงนี้ยังไม่ได้ก็บอกกันต่อๆกันไปด้วยญาติโยม
ครับ
เออทางภูเก็ตทางภาคใต้
ครับ
แล้วคนใต้คนใต้หลวงปู่ก็แสดงความดีใจด้วย
ครับ
เออติดทั้งล่างทั้งบนพวกนี้
ครับ ครับปู่
เออคนใต้คนที่อยู่ภูเก็ตน่ะคือ้
โอ ครับครับปู่
ปู่ก็แจ้งข่าวเมื่อตอนบ่ายนี่เพิ่งได้เงิน
ครับ
เออแสดงความดีใจด้วยญาติโยมเอ้ยนั่นแหละ
ครับ อืมแส
อย่าลืมไปใช้หนี้ใช้สินก็เออไม่ต้องห่วงปู่ปู่ไม่รับปัจจัย
ครับ ครับปู่
ขอให้ญาติโยมสบายใจอยู่เย็นเป็นสุขปู่ก็ปลื้มใจละ
ครับปู่สาธุครับปู่ครับ อืมแสดงว่างวดเมื่อกี้นี่คนได้ปลดหนี้ปลดสินกับปู่นี่เยอะมากเลยนะครับปู่
ประมาณสามสี่ครอบครัวนะที่มีหนี้สินเยอะๆธกสก็หมด
อ๋อ อ๋อครับปู่
ออมสินก็หมด
ครับ
ตัดยอดเลย
ครับครับปู่
อนุโมทนาด้วยยกมือนี่ปู่ยกมือสาธุด้วยนี่
ครับ ครับสาธุครับปู่ครับ
ถือว่า ถือว่าปลายถือว่าบั้นปลายชีวิตของปู่ได้ใช้หนี้ใช้สิน
ครับ
เออใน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 ตัวตนที่ปู่ทำการกระทำมาเนี่ย
ครับ
ก็กองบุญกองนี้แหละจะช่วยเกื้อกูล
ครับ
ให้ปู่พ้นจากทุกข์
ครับปู่
เออนี่แหละอาศัยทางญาติโยมนี่แหละไอ้พ้นจากทุกข์ของปู่เนี่ย
ครับ ครับปู่ อืมก็ขอให้งวดนี้นี่ เอฟ ซี แล้วก็แฟนคลับแฟนช่องพ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ยได้ปลดหนี้ปลดสินเหมือนในงวดที่ผ่านมานะครับปู่
ใช่
อืมครับ
ตอนแรกตั้งใครๆก็ตั้งหน้ารอคอย
ครับปู่
เออท่านนั่งเอาหรือยังหลวงปู่ได้หรือยังถามมาบ่อยทั้งไอ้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 คำคำถามนี้นะ
ครับปู่
เออหลวงปู่ก็เลยบอกกับแม่ชีว่ายังไม่ได้นั่งเลยญาติโยมมัน
ครับ
เออยังไม่ถึงเวลาที่บวงสรวงให้ เขาก็เออเขาถามมาเนี่ยวันไหนจะบวงสรวงอะไรนี่แหละโอ้เยอะแยะเลยนะ
ครับครับ
พี่มิน
อืมครับ
คอยดูงวดนี้นะ
ครับ
ถ้าถ้าปู่เพ่งออกไปปั๊บนี่ยอดวิวจะพุ่งชาร์จเลย
โอ้ครับปู่
เออ
ครับ
คุณนะเยมิน
อืมครับ
ปู่ไม่ให้
ครับปู่
ไม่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 เอาแล้ว
ครับครับครับ
ไม่ไม่
ครับปู่
ต้องลงช่องเดียวก็ช่องเดียวไปเลย
ครับปู่
อืมถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเอาใหม่งวดหน้า
ครับปู่
งวดหน้าไม่ถูกเอาอีกรอบนึง งวดที่สองนี่โป้งเลย
<chuckles> เอาเอาจนกว่า เอฟ ซี จะได้ปลดหนี้ปลดสินเนี่ยเนาะปู่เนาะ
ก็นั่นนะที่ปู่ได้ เมื่อได้แสดงความดีใจถูกหวยลอตเตอรี่เลยนะดีใจมากเลย
ครับ ครับปู่
ไม่ต้องมาเป็นห่วงปู่เด้อ
ครับ
เอฟ ซี เอ้ย
ครับ
เออเรายังมีหอบในวันข้างหน้าจะต่อสู้วัน ฟันฝ่าอุปสรรคในวันข้างหน้ายังยังรอเราอยู่
ครับครับปู่
เออเราแจ้งข่าวให้ทาง เอฟ ซี ด้วย
ครับ ก็คือ
เออปู่จะได้ดีใจ
ครับปู่ก็คือ
ที่ผ่านมาก็มีคนทักอยู่ว่า มันโอ้ทำไมจะแน่จริงทำไมไม่ให้สองตัวมาเลยอันนี้ก็
<chuckles> ครับ
<laughs> แล้วแต่ นานาจิตตังเนาะ
ครับปู่ใช่ครับก็ เอฟ ซี หลังหลังจากที่ลงคลิปรอบนั้นไป เอฟ ซี ให้กำลังใจปู่เยอะมากเลยครับ
นั่นแหละโอ้ดีดีดีสาธุ
ครับ ครับ
ยกมือโมทนาสาธุ
ครับ เอฟ ซี บอกว่าปู่อย่าเพิ่งทิ้งลูกหลานไปไหนเลยอย่างนี้ครับปู่
นอกจากจะตายเด้อ
ครับปู่
เออนอกจากปู่จะ มรณภาพ ถึงจะไม่ถึงถึงจะไม่ได้ช่วยกัน
ครับครับปู่
เนี่ย
อืม
ตราบใดยังมีลมหายใจอยู่
ครับ
ปู่จะสู้จนขาดใจล่ะ
ครับสาธุครับปู่ครับ
นี่ไม่มีใครหรอกใน เอฟเอ็น
ครับ
ที่เข้าสื่อกลางกับผีได้เห็นไหมรัตคันเตโกนา
ครับ
รัตรุทิกระตังกรัมตังตี
อืม
นี่ภาษาจะเห็น
ครับปู่
ก็เรียกผีมาเลยปู่ท้าได้เลย
อืมครับปู่
เออ
ครับ
ไหนลองจิตวิญญาณมาคุยกันดิ
ครับ
คุยได้แบบปู่ไอ้
อืมครับปู่
ไอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ปู่คุยนะเอ็มเอ็นเพราะว่าปู่ได้นี่ได้มาจากผีใจโหงทางนั้นเลย
โอ้ ครับปู่
ไม่ใช่ว่าปู่ฝันเอาอย่างนู้นอย่างนี้เกินแล้วก็ทำเลขก็ไม่เป็น
ครับครับปู่
นี่นี่เอาความซื่อเลยนี่
อืมครับครับ
แม้แต่โทรศัพท์โทรศัพท์ไปยังใช้กดปุ่มเอา
โอ้เป็นรุ่นกดปุ่มเลยใช่ไหมครับปู่
ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครับครับครับ <chuckles>
อยู่ ก็กดจะโทรหาใครกดกดเลขหนึ่งเลขสองเลขอะไรไปเนี่ยแหละ
ครับ
ถ่ายรูปก็ไม่ได้
ครับปู่
เออมันเป็นของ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 
เก่าเลยใช่ไหมครับปู่
เออตัวแปร
โอ้
เป็นกัน
ครับ ครับปู่
ตัวเนี่ยชัดเจน
ครับ
เดี๋ยวอย่างเดียวว่ามันถ่ายรูปไม่ได้เท่านั้นเอง
ครับครับปู่ครับ
เออเอาอย่างนี้แหละใช้ไปอย่างนี้มาหลายปีแล้ว
ครับปู่อย่างนี้แหละครับทนดีครับปู่
อืม อืมมันยังชัดแจ๋วเลย
ครับ ครับครับปู่ก็เลยว่าสรุปเนาะงวดนี้ให้เอาศูนย์สามเก้ากับสี่แปดนี่ไปพิจารณาก่อนใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่บอกออกอากาศไปเลย
ครับครับปู่
เพราะว่า มันมันจะเหมือนคราวที่แล้วอ่ะ
ครับ
หกเก้าสองอ่ะนะ
ครับปู่
เออดูนี่ก็เหมือนกันกับยังกระแม่งกระแม่งอยู่
อืม ใช่ใช่ครับปู่ถ้าแม่งถ้าแม่งเหมือนเก้าหกสองเลยครับปู่
เออเออ
ครับครับแต่ว่าก็คือว่าผีแม่ลูกอ่อนเนี่ยจะมาฟันฟันธงอีกทีวันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมครับปู่
เออที่ยี่ห้า
อืมครับ
วันที่วันที่ยี่ห้านี่แหละ
ครับปู่
ผีแม่ทุกวันจะเดินทางมาหาปู่
ครับครับปู่ครับ
เออจะได้คุยกันยาว
ครับครับ
เออ
อืมครับคลิปนี้ก็
อย่าได้
ครับขอบคุณปู่มากๆนะครับผมที่มาเล่าความฝันสู่
เออ
เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมฟังนะครับปู่
เอฟบินฝาก เอฟ ซีด้วยเด้อ
ครับครับปู่
ไม่ต้องเป็นห่วง
ครับ
เรื่องปู่ห้ามนำปัจจัยเด็ดขาด
ครับปู่
เออนอกจากจะให้ค่าน้ำมูกน้ำมันของเอฟมินเด้อ
ครับปู่ครับ
เท่านั้นแหละเออ
ครับ
เอามีเท่านี้แล้วเรามีอะไรจะถามปู่อีกไหม
ครับปู่ก็อันฝากถึง เอฟ ซี นะครับผมว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเนี่ยจะตามแนวทางของปู่ให้เป็นประมาณกี่โมงดีครับปู่
เอาประมาณเดี๋ยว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 ตอนเช้าบวงสรวงก็อาจจะเก็บประมาณ สามโมงสี่โมง สามโมงสี่โมง สามทุ่มเริ่มเอา
โอ้ครับครับปู่ได้ได้ครับเดี๋ยวแอดมินโทรหานะครับปู่
เออสามทุ่ม
ครับครับ
จะนั่งเลยบวงสรวงเสร็จก็จะนั่งวันนั้นเลย
ครับครับปู่
เอาแต่ตัดกันเลยได้ไม่ได้ก็ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกันเพราะว่าตามกำหนดที่ผีเขานัดเรา
ครับ
เออผีแม่ลูกอ่อนเนี่ยนัดเรา
อืมครับ อ๋อครับปู่
เออเอาเอาที่ยี่ห้าล่ะลูกดีแล้ว
อ๋อปู่ปู่ปู่บวงสรวงวันที่ยี่สิบห้านะครับแต่ว่าแอดมินเนี่ยจะโทรหาปู่วันที่ยี่สิบหกตอนเช้าอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
เออเออบวงสรวง ฟังฟังคำสั่งไปดี
ครับ
ปู่ปู่จะบวงสรวงวันที่ยี่ห้า
ครับ
แล้วก็หลังจากบวงสรวงเสร็จแล้วสามทุ่มสี่ทุ่มจะเริ่มนั่ง
ครับ
ถาม
ครับ
ว่าได้เลขตัวไหน
ครับ
เลขล่างคืออะไรเลขบนคืออะไร
ครับปู่
เออนี่แหละฝากเอ็กมินเอฟซีมันลงไปด้วย
อืม ครับครับปู่ อืมครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงถ้าหลังจากที่ปู่น่ะ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวขอฝากไอ้นี่หน่อยเพราะว่า เขาหลงคนหลายหลายสำนักเลยที่ญาติโยมหน่อยคนที่ไม่มีตังก็ซื้อ ขอฝากญาติโยมเด้อคนที่อยู่ทางใกล้ทางไกลการจะดูแลหรือว่าการจะลงทุน
ครับ ครับ ครับ
อย่าไปหวังเอาเลยองค์ไหนที่บางครั้งก็เขาอาจจะ ทำพิธีการหลอกเราก็ได้เลขดูโน้นดูนี่แล้วก็ไปซื้อแล้วก็ไม่ถูก
ครับปู่ ครับ ครับปู่
เอออย่างที่เขาเล่ามาเนี่ยขอฝากทางญาติโยมด้วยถ้าจะเล่นเนี่ย
ครับ ครับปู่
ขอให้เล่นช่องเดียว
ครับครับปู่
เล่นช่องเดียวช่องไหนที่เคยแม่นๆเนี่ยฟังให้ดีนะโยมนะ
ครับครับ
เออช่องไหนที่ให้แม่นๆเนี่ย เล่นช่องนั้นไปเลยปู่ขอบอกเด้อ
ครับปู่ ครับครับปู่
เออมีตรงนี้นะขอฝากฝังติดตามปู่ไปด้วย
ครับปู่
เออเอา
ครับขอบคุณปู่มากๆครับ
เออขอเจริญพรสาธุ
ครับสาธุครับปู่